ครับผม ไอ้เหี้ยเปิดแอร์เลยดิ กูร้อนไอ้สัส
เหงื่อท่วมตัวอีกแล้ว
นะครับผมไปหนึ่งรอน้องเปิดก่อนเปิดแอร์ก่อนนะครับผม นะครับผม ตอนนี้นะผมก็มาอยู่บ้านน้องเลยนะครับผม
อ้าวตาย
อ้าว
ตายโดยอะไร
creeper นะผมอันนี้ก็ไม่ได้เล่นโปรเหมือนเดิมนะผมแต่จำไม่ได้ละ ถ้าเสียงเบาไปหรือดังไปก็คอมเมนต์ด้วยนะผม แต่ถ้าเสียงโทรทัศน์เฮ้ยเบาโทรทัศน์ดิปิดโทรทัศน์เลยก็ได้อะ
เฮ้ยเราอยากดู
ไอ้ห่าเอ้ย
ดูก่อน
นี่น้องมีสองคนนะผมน้องฟุกที่เล่นกับผมกับน้องโฟนนะผมที่เพิ่งเกิดใหม่แล้วก็ปัญญาอ่อนด้วย
เฮ้ยคุณแอฟช่วยผมด้วย
เฮ้ยดูโทรทัศน์ดิ
เฮ้ยดู
ไม่ให้ดู
ดู
ไม่ดู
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 ดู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  บอกว่าปิดไว้
ขอตัดคลิปไปตอนที่เลิกทะเลาะกันน้อง
พวกนี้ยังไม่หมด
อ้าวมาเจอกันอีกครั้งนะผมเมื่อกี้ทะเลาะกันน้องแล้ว เจ็บเรียบร้อย เออตัดไม้ได้ฟุกบ้านอยู่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว
ฮะ
บ้านอยู่ไหนก็ไม่รู้
ตามมาดิ เจอบ้างเจอทางคน
เออนั่นแหละก็ทำพินนั่นแหละใช่ไหม ไหนวะเฮ้ย
ไปทำไม
แกะ
ต้องเอาทางที่
ไหนวะ บ้านพี่อยู่ไหนอะ
หาชื่อหน่อยดิ
รายการผมก็เป็นรายการที่ใหม่ๆนะผมก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เออโอเค แล้วทำไมวางกล้องแค่กล้องเดียวล่ะ อีกกล้องนึงดิ
ดูไปตัดไม้ก่อน
ติดหัว
มีหินปะ
มี
วางตรงนี้
1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะเอาไปให้หมดเลยอ่ะ เปิดนะ แล้วนะครับผมโอเค แล้วก็
นี่ไม้แลกเปลี่ยนกัน
เอาหิน3อัน
ตัดไม้ก่อน
เดี๋ยวขุดเมืองก่อน
เจออะไร เจอเป็นปิ้งเด็ก
ของ Survival ครั้งนี้นะผมจะกำหนดไว้ว่าก็คือถ้าเรามีบ้านครบแล้วมีสวนผัก แล้วก็มีอาวุธมีเกราะมีอะไรพร้อมเราก็จะจบไอ้นี่เลยนะโปรเจกต์นี้นะผม น่าจะมีซีซั่น2มาด้วยนะครับผม อันนี้ก็บอกกันไว้ก่อน แล้วก็ติดตามกันบ้าง
พี่จะทาน
บางทีก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปยาวเหมือนกันเพราะไม่มีคลิปจะลงเหมือนกันนะผม
เอาหัวเอาหัว
ขาดิขาดิ ขาขาโอ้ยไม่มีมีดว่ะมีแต่ไม้สติ๊กตีได้
พูดเต็ม
ถ้าใช้ขวานตีก็ช่างแม่งตีแม่งตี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 แม่งไหนวะอยู่ไหนวะ
มัน
ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะผมชอบพูดคำหยาบกับน้อง แต่พี่ก็ไม่ค่อยชอบพูดนะผม ตีแม่ตีแม่ หิวว่ะ โอ๊ยมีอาหารอยู่โอเค ไม่ได้แอมกูหรอก กินก่อนกินก่อน
ผมไปเอาถ่านแล้วนะครับ
เออไปค้าสัตว์ด้วยนะฟุก
รู้แล้วจะตายแล้วนี่ไง
โอเค
พี่เอฟนี่จะตายแล้ว
มาเอาใน เตาเผาดิมีเนื้อชิ้นหนึ่ง
เฮ้ยมีชิ้นเดียวอ่ะ
เออ
พี่เอฟพี่เอฟพี่วะ
ไม่หิว
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนจะดูแลสัตว์นะ
พี่กินไปแล้ว ฟุกกินไปเลย รายการผมก็กำหนดไว้นะผมว่าห้ามเกิน15 นาทีเพราะว่ามันจะลงไม่ได้นะผมไม่รู้เป็นไร
ผมกดทานได้เยอะเลย ได้17ก้อน
ตอนนี้5 นาทีโอ๊ยตกหลุม
อะไร
โอ้ยเจอทำซอมบี้เต็มเลยโอ้ยโอ้ยเราขิบ ฟุกลงมาตรงไอ้นั่นดิ
เฮ้ยแล้ว
มันมีลุ่มอยู่อะ โคตรกวนต้นตีน โอ้โหคนแก่อะไรพี่เต็มเลยอะ
หิวอ่ะหิว
อยู่ในกล่องไงเอ้ยในเตาเผาอะ
น่ะ
ไม่อะไรมึงไอ้สัตว์
แน่
อะไร เอาก่อน นี่พี่ไปตัดไม้ก่อนนะฟุก
มึงก็จะมาเยอะๆเลย
ฟุกก็คุณเมืองหาวิธีลงไปในถ้ำที่พี่เจออะแต่มันต้องขุดต่อนะ แล้วก็จุดท็อตเรื่อยๆฆ่ามันให้หมด
น้องหมด เอ๊ะ
โอเคไหมฮะ
ต้องการเอาทานแบบ
สามฮะ
อุ้ยเอ๊ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะ
นี่ ทานต้องมีเยอะตายมันจะนูเสีย
อะไร หนึ่งสอง
นี่มา อยู่บนนี้นี่
โอเคไปหนึ่ง ไปหนึ่งนะครับผม ขันที่ไหน
คุณมีบล็อกหินเยอะป่ะ
ฮะ
มีบล็อกหินเยอะป่ะ
ในกล่องมีนะ ในกล่องมี23อัน
คุณต้องใช้ทั้งหมดเลย
งั้นฟุกก็ต้องไปขุดอีกอ่ะ
เพื่อต่อลงไป
เดี๋ยวฟุกไปขุดหินข้างๆเอาก็ได้ แต่อย่าตกอีกแหละ พี่ตกปุ๊บ นี่สะดุ้งเลย เจอโคตรเยอะ
แมงมุม
ตายยัง ขุดเพื่อไว้ก่อน
ทำไมมันมาทั้งตระกูลเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อี
เจอเลย ตกเลยนั่นไง
ตาย skeleton เหรอ skeleton No Fook was shot by skeleton แสดงว่าโดนยิงช็อตอะ ไหนวะ
อยู่ล่างมีแล้วน้องสี่อันอยู่ล่างอะ
เหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยให้มันขึ้นมาก่อน มันขึ้นมาไม่ได้นี่หว่า ฟุกต่อลงไปดิ เอาหินอย่างเดียวอะเอาหินต่อลงไปอย่างเดียว กระโดดลงไปเลยฟุก กระโดดลงไปเลยฆ่ามันให้หมด <laughs> เอ้ยเอ้ยเออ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 ไม่โดนหรอกนะน้องสาว ฟุกเอาดาบไม้ลงไปทีละคนฟุกฟุกฟุกอย่าเพิ่งไปนะ จะไปพร้อมพี่ ตอนนี้ไม่สนใจเลยนะครับผม สนใจแต่ อันนี้เราไม่ได้ hardcore อ้าวฟุกอยู่ไหนวะ ไม่ได้ hardcore นะผมก็เลยตายได้กี่ครั้งก็ได้ แต่ผมว่าเราตายเยอะแล้วแหละ ไปเอาดาบไม้ลงไปเอาดาบไม้ลงไป แต่ถ้าไม้เหลือก็ไม่ต้องเอาลงไปนะ เปลือง เอาดาบไม้ลงไปอย่างเดียวเลยอะ
เราทำให้หนูยัง
ไม่ได้ทำ
ห้องใครห้องมันนะ
ฟุกตามพี่มานะเดี๋ยวฟุกลงไปก่อน
ทำไมนู่นเลย
กลัวตาย นะผมเอานี่ไว้ข้างในก่อนโอเค
ให้เราไปพร้อมกันเลย
ไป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 เดี๋ยวพี่จัดการล่างฟุกเองเดี๋ยวฟุกจัดการข้างหน้าเลยนะ
ตอนนี้ creeper ไม่เลื่อนแล้วนะ
ฟุกจัดการข้างหน้าพี่จัดการข้างล่าง โอเคพี่จัดการล่างเอง
เร็ว
เอ้ยไอ้น้องสาวเอ้ยเอ้ย
โอ้พาเลย
เอ้ยไอ้ห่าเอ้ย พี่เจอของพี่แล้วพี่เจอของพี่แล้ว
จุดท็อป
พี่ไม่มีทอส
เนี่ยไอรอน
เอ้ยจุดทอสตรงนี้ด้วยฟุกมาจุดทอสตรงนี้ด้วย
แล้ว
จุดก่อน โอเค
ได้แล้วจัง จุดท็อปจัง
พี่ไม่เจอทอส พี่ไม่มีทอส คุณได้รอดเลยคุณรอดเลยเดี๋ยวพี่คุมกันฮะ เดี๋ยวต่
เจอท่านอีกแล้ว
อลงอันนี้ก่อน
กดไอรอนไม่เจอท่าน
ต่อยังไงดีวะ โอเค
คิดว่ามรกตบ้าไปแล้ว ไอรอนอีกแล้ว
เฮ้ยไม้ไม่พอไม่เป็นไร
เจอไอรอนอีกแล้วพี่เอ็ม
ที่หนึ่งได้สี่ชึบ ชึบ ชึบชึบโอเค เสร็จแล้วฟุกไป
ได้ข้องอะไรมาเยอะอะมาหนูมาหนู
ได้ พี่ได้ชุดอยู่
สวยแล้ว
ฟุกอยู่ไหนอะ
สวยแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเจอชื่อแล้ว
แมงมุม
กลับ
ชุดทอง
เนี่ยฟุกข้างบนนี้มีเลขอยู่เนี่ย ไม่เห็นหรือไงเดี๋ยวพี่คุมกันฮะ
ข้ามแมงมุมไปเลย
หวัดดีแมงมุมหวัดดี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 ตีไม่โดนปะ ไอ้น้องสาว ฟุกมาขุดอันนี้หน่อยท่านตรงนี้ เดี๋ยวคุมกันฮะ ตอนนี้ไม่มีท็อต มี pickaxe อยู่อะ โอเค
พี่วินไม้สติ๊ปปะล่ะ
มีอยู่
เอาปะ นี่อันนี้ไป ทำท็อตนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีอยู่
นี่
มีไม้ stick อยู่
ทำท็อตเลย
โอเคฟูขุดถ่านให้หน่อย โอ้โหถ่านเยอะ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ เมื่อก่อนคงจะเยอะ
เอฟดับมินดูพี่เอฟกี่อัน
สองอันมาเอาดิมาเอาที่พี่อันนึง
เขาว่าอะไรให้แบบ อุ้ย
อุ้ยโทษ กดค้างเฉยเลย
ขุดมั่งเลย ที่เราลงมาพร้อมกันแล้วเราจะเรื่องพี่เอฟมีที่ขุดแหละ
ที่ขุดหิน
ก็ขุดช่วยกันเนาะช่วยกันขุดมั่งเลย
ที่ เป็นนาง ฟูที่ขุดหินเหมือนกันไหมล่ะ
แต่ที่ขุดที่นู่นจะพัง
เดี๋ยวพี่จุดทองนี้ก่อน
อุ้ย
อุ้ย skeleton เอาฟุกคุณเลยก่อน คุ้มกันพี่หน่อยคุ้มกันพี่หน่อย เหล็กมีอีกมีอีกมีอีก โอเค มีอีกป่ะ
หมดแล้ว
โอเค ตรงไปต่อ
ไม่มี
ขุดไปเรื่อยขุดไปเรื่อย ฟุกกลับก่อนฟุกกลับก่อน ฟุกกลับก่อนหิวอยู่หิวอยู่
คือทานจงบน
อุ้ยเล็ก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 ฟุกมันนี่นี่มันนี่หน่อย เล็กอยู่อะ โอเค
ทำไมมีได้เยอะวะ
มันก็เยอะทุกถ้ำเลยฟุก
เฮ้ยจะหมวกทอง
หมวกเออใส่เลยใส่เลย หมวกทองอะ
นั่นไงโอ๊ยจะตายแล้วจะมาคัดอะไรนักหนา
ฟุกฟุกมาเอากางเกง
เดี๋ยวนะ
กางเกงทอง
มามีกี่อัน
อันเดียว เดี๋ยวให้ฟุกไงพี่จะได้เสื้อกับรองเท้านู่นนะฟุกอยู่ล่างฟุกอะ โอเค ตรงนี้ต่อ โอเค
อยู่ไหน
เนี่ย นี่ฮะ บอกมันฟ้าด้วยนะ ฟุกตรงไปต่อตรงไปต่อเดี๋ยวพี่ขุดตรงนี้เอง
งั้นหมด